So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนี้ก็คือมีนปิง ในที่สุดเจ้าเด็กน้อยปิงปิงก็ได้เจอกับเจ้ามิชาน้อยแล้วล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา มีนปิงก็ได้ไปร่วมงาน เอส เอฟ Super Friend Press Conference ร่วมกับเพื่อนๆในค่าย และศิลปินดาราท่านอื่นๆอีกหลายท่านเลยล่ะค่ะทุกคน พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะก่อนงานจะเริ่มก็มี fan club เขาเจอเจ้าเด็กทั้งสองคนโดยบังเอิญด้วยนะคะทุกคน คือเจ้าเด็กทั้งสองน่าจะกำลังรีบไปแต่งตัวเพื่อที่จะไปเข้าร่วมงานของ เอส เอฟ นั่นแหละค่ะ เพราะทั้งคู่ดูเดินแบบรีบมาก แล้วเจ้าเด็กก็เดินตัวปุ๊กปิ๊กน่ารักเชียว ส่วนเจ้าคนพี่ก็เดินไปถือรองเท้าไป รองเท้านี้น้องน่าจะเอาไปใส่คู่กับชุดที่จะออกงานนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วทำไมเวลาเจ้าเด็กเดินข้างๆคนพี่น้องถึงได้ดูปุ๊กปิ๊กสักขนาดนั้นล่ะคะ คือเวลาอยู่คนเดียวน้องก็ไม่ปุ๊กปิ๊กขนาดนี้นะคะทุกคน แต่เวลาอยู่กับพี่กลายเป็นน้องน้อยของพี่ตลอดเลยจริงๆ แต่เอ๊ะวันนี้ใครไปรับใครล่ะคะลูกค้า ทำไมพวกหนูถึงได้มาพร้อมกันแบบนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้าคนพี่หาข้ออ้างไปล้างรถใกล้บ้านน้องอีก เพื่อที่จะไปรับน้องอีกแล้วอะค่ะทุกคน หรือว่าเจ้าเด็กเป็นคนแวะไปรับคนพี่กันแน่คะ เพราะน้องบอกพี่ๆสื่อเอาไว้แล้วว่าให้รอดูได้เลย เดี๋ยวนะ หรือว่าไม่มีใครไปรับใคร เพราะเขานอนค้างอยู่ด้วยกันตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบแปด ที่กลับจากงานนาเด้ค่ะทุกคน อืม มีงานติดกันสองวันแบบนี้ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่พวกเขาจะค้างด้วยกัน เพราะจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางไงคะทุกคน โอ้ยไม่รู้เขาค้างด้วยกันหรือไม่ค้างนะคะ แต่แค่อีฉันคิดเองมโนเอง อีฉันก็เขินจนตัวจะบิดเป็นเลขแปดอยู่แล้วล่ะคะคุณขาค่ะสำหรับงานนี้ไม่มีรวมพลนะคะ จะได้เจอน้องๆก็แค่ตอนเดินเข้าโรงหนังและเดินออกจากโรงหนังเท่านั้นล่ะค่ะทุกคน พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me naked, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you.
โอ้ยวันนี้คุณพ่อกล้องมาด้วยตัวเองเลย สงสัยจะเอาชุดมาให้เด็กๆด้วยแหละค่ะ นี่ขนาดลูกชายจอมแสบไม่ยอมไป fitting ชุดนะคะ แต่พ่อก็คือเตรียมชุดมาให้เจ้าลูกชายได้หล่อมาก และใส่พอดีเป๊ะกันเลยทีเดียว พ่อก็คือพ่อเนาะรู้ไปหมดว่าอะไรและอันไหนเหมาะกับลูกของตัวเองว่าไหมคะทุกคน ค่ะแล้วด้วยความที่เจ้าเด็กเทพ่อเมื่อวันก่อนเรื่องไม่ยอมไป fitting ชุดที่จะใส่ในงานวันนี้ วันนี้เจ้าเด็กก็เลยโดนคุณพ่อกล้องเอาคืนโดยการโพสต์รูปนี้ลงแกงที่ twitter ค่ะทุกคน แถมพ่อกล้องยังใส่แคปชั่นว่าขอบคุณแป๋วที่ช่วยถือเสื้อให้พี่ๆน้ำใจแสนงามงด โอ้ยพ่อลูกคู่นี้แกล้งกันเก่ง แล้วถึงพ่อกล้องจะแกล้งลูกแต่ดูจากฟิลเตอร์หูแมวที่พ่อใส่ให้ลูกแล้วนั้นทำให้รู้เลยนะคะว่าพ่อกล้องเอ็นดูเจ้าแป๋วน้อยมากจริงๆ เดี๋ยวนะ นี่เจ้าแป๋วหลับในห้องแต่งตัวก่อนที่จะออกมาร่วมงานกับพี่ๆเหรอคะทุกคน อืมน่าเอ็นดูเหลือเกินลูกเอ้ย เด็กกำลังกินกำลังนอนอ่ะเนาะหลับได้ทุกที่อย่างที่เจ้าคนพี่เคยบอกเอาไว้จริงๆ แต่แหมพอออกมาร่วมงานเจ้าสองแสบก็คือไม่ยอมห่างกันเลยนะ ตัวติดกันตั้งแต่มายันกลับกันเลยทีเดียว ค่ะและตอนกลับมันมีอยู่ช็อตหนึ่งเหมือนสามคนแม่ลูกเขาจะคุยกันเรื่องที่เจ้าเด็กจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวค่ะทุกคน แล้วน้ำเสียงที่เจ้าคนพี่ถามน้องและแววตาที่มองน้องนั้น มันดูละมุนและอ่อนโยนมากๆเลยล่ะคะคุณขา
เลี้ยงปะล่ะ พี่อยากเลี้ยงเหรอ พี่อยากเลี้ยงพี่เหรอ อุ้ย คุณละนะ
อืมทำไมนิชาถึงละมุนและอ่อนโยนกับน้องขนาดนี้ล่ะคะทุกคน ทั้งน้ำเสียงทั้งสีหน้าทั้งรอยยิ้มทั้งการโอบไหล่คือโคตรแฟนนะบอกเลย feel แบบไม่ได้บังคับ feel แบบตามใจน้องเลยว่าน้องจะเลี้ยงไหม คือ feel เหมือนแบบแล้วแต่หนูเลยค่ะ ตกลงหนูอยากเลี้ยงใช่ไหมคะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน โอ้ยตายตายทำไมคู่นี้ถึงทำให้ฉันเพ้อและมโนหนักมากขนาดนี้คะเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรและคุยอะไรกัน มันก็ดูแฟนแฟนเลยว่าไหมคะ ค่ะดูเหมือนว่าพอเลิกงานแล้วพวกเขาจะไปทานข้าวด้วยกันจริงๆค่ะทุกคน เพราะเห็นเจ้าสองแสบโพสต์ story ของพี่ทีมงานมาลงที่ story IG ของตัวเองกัน แล้วไม่รู้ว่าเป็นมื้อนี้หรือเปล่านะคะ ที่เจ้าเด็กบอกว่าจะเลี้ยง หรือว่ามื้อนี้พี่ก้องเป็นเจ้ามือก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าใช่มื้อที่เจ้าเด็กเลี้ยงจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเจ้าเด็กป๋ามากๆเลยนะคะ เพราะดูแล้วจัดชุดใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่มื้อนี้อาจจะเป็นพี่ก้องเลี้ยงแหละค่ะ เพราะว่าลูกๆในค่ายมากันหลายคน ส่วนมื้อที่เจ้าเด็กจะเลี้ยงอาจจะเป็นมื้อที่จะไปทานกันสามคนแม่ลูกก็เป็นได้ค่ะ ค่ะพอช่วงห้าทุ่มกว่าเจ้าเด็กก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ twitter ค่ะทุกคน แล้วน้องก็ใส่แคปชั่นว่า มิชา น่ารักจังลูก ตายตายตาย เจ้าเด็กน้อยปิงปิงได้เจอกับเจ้ามิชาน้อยแล้วล่ะคะคุณขาหลังจากที่คลาดกันมาตั้งหลายครั้ง เดี๋ยวนะอาจารย์พอทานอาหารด้วยกันเสร็จเจ้าคนพี่ก็ออกอุบายชวนน้องไปหาแมวที่ห้องตัวเองต่องี้ แม่ช่วงนี้มันยังไงกันคะลุง รู้สึกจะหลอกหลานไปที่ห้องตัวเองบ่อยเลยนะกะจะชวนน้องไปจุ๊บทำโทษตัวเองที่ห้องหรือเปล่าเอ่ยเพราะตั้งแต่ที่เจ้าเด็กบอกว่าจะไปจุ๊บทำโทษคนพี่ในรถนั้น ก็ไม่รู้ว่าเขาได้ทำโทษกันไปหรือยัง หรือว่าถ้าจะให้น้องจุ๊บทำโทษตัวเองในรถก็กลัวคนอื่นจะเห็น ก็เลยวางแผนหลอกน้องมาหาแมว แล้วจะทวงการทำโทษจากน้องที่ห้องตัวเองหรือเปล่าพ่อโอ้ยบอกแล้วว่าถึงเจ้าเด็กจะร้ายยังไงก็ตามลูกชายฉันไม่ทันอยู่ดีละค่ะ เพราะลูกชายฉันแกทั้งแผนสูงและมาเหนือเมฆอยู่แล้ว แต่เอ๊ะมิช้าทำไมหนูถึงทำหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะคะลูก ทั้งทำหน้าบึ้งทั้งเบือนหน้าหนีอีกต่างหาก อย่าบอกนะว่าหนูเคืองที่ป๊าป๊ากอดพี่คนน่ารักบ่อยกว่าหนูอ่ะ คือป๊าป๊าไปไหนมาไหนกับพี่คนน่ารักบ่อย จนไม่ค่อยมีเวลาให้หนู หนูก็เลยงอนงี้ เออเอาสิ เดี๋ยวนี้อีฉันมโนล้ำถึงขนาดอ่านความคิดแมวกันแล้วล่ะค่ะทุกคน คือมโนไปได้เป็นตุเป็นตะสมกับเดมาเพื่อเป็นเอกสายมโนจริงๆ ค่ะแล้วพอเจ้าเด็กโพสต์รูปนี้ลงปุ๊บ พอกองก็ได้มาคอมเมนต์ถามลูกชายว่า เธอไปทำอะไรที่นั่น แล้วเจ้าเด็กก็มาตอบพ่อว่าเปล่าเขาแค่ชวนมาดูแมวที่ห้อง อาจารย์เจ้าเด็กดูไม่มีพิรุธอะไรเลย ตอบพ่อซะเสียงสูงปรี๊ดเชียว โอ้ยพอได้ยินคำว่าแค่เขาชวนมาดูแมวที่ห้อง เพลงมาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมของลูกชายคนโตฉันมันก็ลอยเข้ามาในหัวเลยล่ะคะคุณขาอืมคือคนพี่คงอยากจะใช้เวลาอยู่กับน้องนานๆแหละ ก็เลยออกอุบายชวนน้องมาดูแมวที่ห้องตัวเอง จ้าพ่อพอคนปากแข็งทั้งปากแข็งทั้งแผนสูง อยากจะอยู่กับเขาสองต่อสองก็เลยออกอุบายใช้แมวเป็นตัวล่อซะเลยว่างั้นค่ะพอเจ้าเด็กโพสต์ขิงว่าได้เจอมิชาแล้ว และพอกองก็มาคอมเมนต์ถามลูกชายด้วยความสงสัยแล้ว วันถัดมาเจ้าคนวางแผนก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ที่พ่อลูกเขาคุยกันว่าเมียวค่ะทุกคนจ้าพ่อยิ่งมาพิมพ์คำว่าเมียวคำเดียวเนี่ยมันยิ่งดูมีพิรุษหนักเข้าไปอีก คือจะบอกว่านี่ไม่ใช่นิชาพิมพ์แต่เป็นแมวพิมพ์ไม่รู้ไม่ชี้งี้เหรอ โอ้ยปกติพ่อก็ไม่ค่อยอ้อนให้ใครเห็น แต่ก็มีมุมอ้อนอยู่บ้าง งั้นที่หลอกน้องไปถึงห้องสักขนาดนั้นอ้อนน้องไปกี่รอบแล้วล่ะพ่อ เพราะอ้อนน้องตอนอยู่กันสองคนบ่อยๆนี่ละมั้งคนน้องถึงได้บอกว่าคนพี่ก็มีมุมอ้อนเหมือนกัน แต่ fan club จะไม่ค่อยได้เห็น ตายแต่ตายทำไมคู่นี้ชอบทำอะไรและตอบอะไรที่มันเป็นปลายเปิด ให้เรามโนกันต่อได้อยู่เรื่อยเลยนะ แล้วพอมโนเองอีฉันก็เขินเองทุกที มีใครเขินเหมือนอีฉันบ้างไหมคะ ค่ะแล้วเจ้าเด็กก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยนะคะทุกคน แต่พออัพไปได้แค่แป๊บเดียวน้องก็ลบทิ้งไปค่ะ
ขอมือหน่อย เฮ้ย เฮ้ยขอมือให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ารักมิชา เนี่ยมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มิชา
โอ้ยหมีแพนด้าเล่นกับแมวน้อยมิชาเสียงสองก็มาค่ะคุณขาแต่เล่นกับแมวแค่เสียงสองนะคะ แต่เวลาเล่นกับพ่อแมวน้องน่าจะใช้เสียงที่ล้านแปดค่ะทุกคน เพราะเวลาคุยกับพ่อแมวทีไรรู้สึกว่าอ้อนกว่านี้เยอะเลย แล้วมิชาก็น่ารักมาก แค่ป๊าป๊าเรียกคำเดียวก็คือหันขวับกันเลยทีเดียว ค่ะพอเจ้าเด็กลบคลิปนี้ทิ้งไป หลังจากนั้นเจ้าเด็กก็ได้โพสต์สามรูปนี้ลงที่ ไอ จี แล้วก็ได้โพสต์คลิปนี้ลงด้วยค่ะทุกคน
ชา เนี่ย
ดูมันนวดดิ ดูมือ มันนวดอยู่ นอกไง
แล้วน้องก็ใส่แคปชั่นว่ามิชาชาด้วยนะคะ อ๋อที่เจ้าเด็กลบคลิปในสตอรี่ทิ้งไป ก็คงเพราะเจ้าเด็กอยากจะโพสต์ความน่ารักของมิชาเก็บไว้ดูบนไทม์ไลน์ล่ะค่ะทุกคน เพราะถ้าโพสต์ในสตอรี่ ไอ จี พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความน่ารักนี้มันก็จะหายไป แต่ถ้าโพสต์ลงบนไทม์ไลน์ความน่ารักนี้ก็จะอยู่ตลอดไป สามารถเข้าไปดูได้ทุกเมื่อที่เราคิดถึง และสามารถเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆได้อีกด้วย น้องคงอยากจะเก็บความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันกับคนพี่เอาไว้ล่ะค่ะทุกคน ค่ะพอเจ้าเด็กโพสต์รูปโพสต์คลิปพวกนี้ลง เจ้าคนพี่ก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของน้องด้วยว่า โดนแมวตก แล้วเจ้าคนน้องก็มาคอมเมนต์ตอบคนพี่ว่า จริงแบบ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะลูก นี่หนูโดนมิชาตกหนักมาก ไม่ใช่แค่ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น สิบล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เออ โดนลูกแมวตกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ยังสูงขนาดนี้ แล้วตอนโดนพ่อแมวตกเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหนกันคะลูกค้า อีแม่ชักอยากจะรู้ซะแล้วสิครับ เพราะหนูดูหลงพ่อแมวมากกว่าลูกแมวซะอีกนะ ค่ะ ถ้าทางเจ้าเด็กจะโดนเจ้าแมวน้อยมิชาตกอย่างแรงจริงๆ เพราะน้องไม่ได้โพสต์รูปโพสต์คลิปลงแค่ที่ ไอ จี เท่านั้นนะคะ น้องยังได้โพสต์รูปโพสต์คลิปพวกนี้ลงที่ Twitter อีกด้วยค่ะทุกคน แล้วน้องก็ใส่แคปชั่นว่างุ้งงิงกุ๊กกิ๊กกึ้งกัง โอ้ยเจ้าแมวไหนเจอเจ้าแมวน้อยมิชาตกเขาอย่างจังจริงๆคะคุณขาอาจ้าแผนของเจ้าคนพี่สำเร็จละ เจ้าเด็กโดนแมวน้อยมิชาตกแบบนี้ น้องจะต้องอยากไปค้างที่ห้องพี่บ่อยๆแน่ เนี่ยบอกแล้วว่าลูกชายฉันแกแผนสูงจริงๆ เนียนๆไปเรื่อย ในที่สุดก็มีเจ้าเด็กน้อยมาติดกับเข้าจนได้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะตอนนี้น้องมีนก็มีละครเรื่องใหม่กับทางช่องสามอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวนั่นเองค่ะ แล้วน้องก็ได้ไปเข้าร่วมงานบวงสรวงละครด้วยนะคะ คือเรื่องนี้น้องเล่นคู่กับน้องน้ำฟ้านั่นเองค่ะ ลุคที่น้องแต่งไปบวงสรวงละครก็คือหล่อมาก หล่อวัวตายควายล้มจริงๆ มีนนิชากับเชิ้ตขาวกางเกงยีนและแว่นดำคือ the best ของความโซหลัวสุดๆ คือพี่ชมชอบมากๆเวลาที่ลูกชายแต่งตัวแบบนี้ มันดูน้อยแต่มาก damage หลัวรุนแรงเกินต้าน คือไม่ต้องแต่งเยอะแต่โคตรมีเสน่ห์เลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยเจอลุคนี้ของลูกเข้าไปฉันต้องกำสัญญาแม่ลูกในมือให้มั่นกว่าเดิมอีกค่ะคุณขาเพราะสัญญามันสั่นมากๆเลยล่ะค่ะตอนนี้ แต่ก็ต้องพยายามทำใจแข็งเอาไว้ค่ะ เพราะตอนนี้ประชากรแม่น้อยลงไปทุกที เราจะต้องยืนหยัดเป็นทีมแม่ให้ลูกต่อไปค่ะทุกคน ค่ะ แล้วในงานบวงสรวงก็มีคนถามน้องด้วยนะคะว่า Area แปดสิบหก คืออะไร น้องก็ตอบไปอย่างภาคภูมิใจเลยค่ะว่าเป็นชื่อด้อมของตัวเอง
Area แปดสิบ Area แปดสิบหกคืออะไรคะ
Area แปดสิบหกชื่อ
อ่าซื้อดอม
โอ้ยรู้สึกสวยขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะที่ผู้ชายพาไปแนะนำให้คนอื่นได้รู้จักแบบนี้ว่าไหมคะ อีกอย่างดีใจกับลูกจริงๆ ที่ลูกมีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลย เพิ่งถ่ายจบไปสองเรื่องก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว แถมงานคู่กับเจ้าคนน้องก็มีเข้ามาเรื่อยๆอีกต่างหาก ส่วนซีรีส์ก็รอถ่ายถึงสองเรื่อง และแคมเปญที่พวกเขาทำร่วมกันกับทาง Armani Code ก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วไหนจะงานที่ยังไม่ได้เปิดเผยอีกล่ะคะปังค่ะ บอกเลยว่าปีนี้และปีหน้าพวกเขาปังกว่านี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าน้องๆมีงานเปิดหรือมีรวมพลอะไร ใครที่ไปหาน้องๆกันได้ ก็อยากให้ไปหาพวกเขากันเยอะๆนะคะ เพราะถ้าพวกเขามีงานเยอะมากกว่านี้โด่งดังไปมากกว่านี้ การที่จะได้เจอพวกเขาอย่างใกล้ชิดมันก็น้อยลงไปด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าพี่ชมสุขภาพแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน พี่ชมก็อยากจะไปหาพวกเขาทุกๆงานเลยนะคะ แต่ตอนนี้สุขภาพมันไม่เอื้อจริงๆ ก็ได้แต่นั่งเฝ้าที่หน้าจอ เพื่อรอดูความสำเร็จของลูกๆไปเท่านั้นละค่ะค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ